สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม นี่ก็ เอารถมาทำสีครับ อันนี้เอาหนูแดง น้องแดง ทำสีหัวครับ เอาคันนี้ครับผม ช่วงนี้เรา กระจายกันทำสีครับ นะครับ ช่วงนี้ไม่ทันครับผมต้องเร่งรถ ส่งลูกค้าครับ ทำสีหัวทำสีกระบะนะครับ ช่วยๆกันทำครับผมแบ่งหลายช่างทำครับ เนื่องจากช่างโชคคนเดียวไม่ไหวครับนะครับ ช่างโชคทำกระบะนี่ก็ รอคิวกันหลายคันแล้ว นี่ก็กระจายทำสีหัวไปก่อนครับผม นี่ก็เอาหนูแดง ชุดแต่งนอกนะครับมาทำสี คันนี้เอามาทำสีนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นสีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้าส่งแบบสีมาครับ คันนี้ได้ชุดแต่งนอกนะครับแคปเลตนอก เจ๋วๆไปเลย นี่ก็ทำสีหัวเรียบร้อยน่าจะเป็นสีน้ำเงินแก้ว คันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดอุบลหรือเปล่าเนาะคันนี้นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังขัดสีอยู่ครับ เราก็จะเอากลับอู่ไปเสริม ชุดเลสกันหน่อยนะครับแล้วก็ให้ช่างโชคทำสีกระบะกันต่อครับ คันนี้ เจ โอ แปด อี คันแดง เจ โอ เจ็ด อี ครับผม ช่างทำสีกระบะอยู่ตอนนี้ ไปขัดสีหัวอยู่นะครับ นี่ก็กระบะช่างเมย์คนขึ้นนะครับนี่ คันนู้แดงคันนี้นะครับ ส่วนของช่างเมย์นะครับช่างที่อู่เราเองครับผม ตัวนี้ก็ช่างเลิศครับนะครับ เรามีช่างต่อดำถือประมาณ สองสาม คนนะครับ ช่างสีเรามีแค่คนเดียวนะครับ ก็เลยต้องกระจายกันทำสี สองสาม ที่นะครับ จะได้รวดเร็วแล้วก็เร่งส่งลูกค้าให้ทันนะครับ เนื่องจาก จะเข้าสู่ฤดูกาลงานดินแล้วครับผมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผม ก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube พี่เล็กรถดั้มเกือบหล่อด้วยครับผม ครับ